สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินDookkiครั้งแรกเลยของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องด้วยนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ เราก็จะนั่งอยู่โซนนี้นะคะสองที่นั่งสำหรับน้อง น้องโต๊ะ25นะคะ น้องเขาจะเป็นคนปรุงรสให้เรา สูตรอาหารก็จะมีต่างๆนะคะ สูตรน้ำจิ้มเขาจะมีบอกเราอยู่ตามนี้ค่ะ แต่สำหรับเรากินไม่เป็นเราก็จะให้น้องเป็นคนปรุงให้ แล้วก็มีรามยอนรามยอนนี่เราจะกินรสไหนดีคะน้องคะอันไหนอร่อยคะ
อันนี้อร่อยเป็นมากนะคะเป็นแห้งนะคะ
แบบที่อร่อย
อันนี้เป็น
ทำไมน้องพูดไม่ค่อยชัดเลยคะ
แล้วก็ลองเป็นน้ำนะคะ
ค่ะคิมบับนี่มีไส้อะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นปลาทูน่าอันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ
ค่ะอันไหนอร่อยที่สุดคะ
เป็นปลาทูน่า
ค่ะขอบคุณนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องทำข้าวผัด ตามใจเลยค่ะคนนี้นะคะเป็นคนปรุงรสอยากกินรสไหนก็ใส่ตามใจค่ะ คนๆๆแล้วก็แซ่บเองน้องบอก ครั้งแรกในการกินDookkiนะคะของพี่ลำดวน เขาก็จะมีสูตรบอกเป็นกี่เลเวลหนึ่งสองสาม อาหารที่เราเลือกก็มี ประมาณนี้
เอาปลาหมึกด้วย
เอาหอยด้วย
หอยตัวโตๆเลย
ของพี่ลำดวนสี่ตัวเลย
โอเค
นี่ คนพากิน อ้าววิธีปรุงรสนะเนี่ยแซ่บเลยใช่ไหมเนี่ยนะครั้งแรกในการกินDookkiนะคะ
เอานี่ลงเลยค่ะ
โอ้ดูหมูแล้วน่ากินมากเลยก็ใส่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  ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะอยู่ในช่องพี่เลยนะเนี่ย
ไม่ได้อันนี้ไปนะเดี๋ยว
เออ น้องเป็นคน train กินDookki โอ้น่ากินยั่วๆไหมคะพี่น้องดูจากสีดูหมูสีฉ่ำๆก็มือ ต๊อกชีสเอ้ยต๊อกข้าวโพดเหรอต๊อกชีสต๊อกชีสนี่ต๊อกชีสมาแล้วนี่อร่อยเขาบอกมีคนการันตีโอ้ยสีเดือดน่ากินมากยั่วๆดูจากหน้าคนทำสิน่ากินขนาดไหน สีสวยนะ
อะไรนะ
โอ้ ดูความน่ากินสิยั่วๆขนาดนี้
นี่สันคอ สันคอมา เยอะเลย รอบที่สองแล้วจ้า
วันที่สองแล้ว
ก็ไหนกินแล้ว
น้องเขามาบริการถึงที่เลย
ขอบคุณจ้า
น่ากินมากนะคะพี่น้องดูจากสีนะคะ
ไม่ไหว
ยั่วยั่วยั่วไม่ไหวแล้วเนี่ย น้องคะสั่งมาม่าด้วยค่ะชิลำยอนค่ะ แล้วก็เอา จาจังค่ะเอาแห้งๆนะคะไม่เอาเส้นเละนะคะ
เอาเส้นแข็ง
ค่ะ ดูคนต้มมาม่านะคะ
ๆลำยองนะคะ
ค่ะโต๊ะ ไหนคะ
25หรือเปล่า
25ค่ะ
ข้างในใช่ไหมคะ
ค่ะไป ขอบคุณนะคะไปเสิร์ฟที่โต๊ะใช่ไหมคะ ไปเราสั่งเรียบร้อยแล้ว เรามาพร้อมรอกิน เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย